พระปฏิบัติดีนำทางใจท่านสร้างโครงการธรรมสัญจร
อันนี้ก็มาโปรดโยม
ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ยากคนพิการคนชราก็ไม่ทิ้งไว้
อีกท่านหนึ่ง
แสงธรรม
โอ้มาแบบไม่ต้องเตรียมตัวเลย <laughs> นี่ห้องน้ำโยมดูไทยอ๋อ โอ้โห ธรรมชาติจริงๆ ประเทศไหนก็ประเทศไหนเราก็ไม่ได้น้อยหน้าใครกันนะ
ข้างหลังไม่มีค่ะแต่ข้างหน้า
<laughs> ดูด้านหลังโยมแต่ก็ให้มองก้นเอาแล้วเกิน
ไม่หมด
ประเทศไทยไม่แพ้ชาติใดๆในโลกนะ
แค่กลัว
<laughs> อยู่กี่คน
ฮะ
อยู่กี่คน
คนเดียวครับ
แล้วคนอื่นไปไหน
ฮะ
คนอื่นไปไหน
ไม่มี
ไม่มี แล้วใครเอาเงินมาให้กินให้ใช้ให้จ่าย
ฮะ
เอาเงินไปจากไหนใช้จ่าย เอาเงินจากไหนมาใช้จ่าย พยักหน้าคืออะไร ใครหาเงินให้จ่าย
ฮะ
ใครหาเงินให้ใช้
หูข้างไหนดีกว่ากันนะ
ได้ยินไหม
ก็ได้ยินก็ไม่ค่อยชัดแล้วโอ้
อ๋อ แล้วเอาเงินที่ไหนมาใช้ เอาแล้วสิ เอาเงินที่ไหนมาใช้จ่าย
ฮะ ก็อาศัยพวกหลาน
อ๋อมีหลานเหรอ เขาให้ยังไงเงิน เขาให้ใช้ยังไง
ก็ซื้อกับข้าวกินอะไร
แล้วห้องน้ำทำไมมันโล่งโจ้งขนาดนี้
ไม่รู้ด้วย
<laughs> ไม่กลัวคนดูหำเหรอ
ไม่กลัว
ไม่กลัว ทำไมมือสั่นน่ะ
ไม่รู้ ผมทีแรกก็ไปหาหมอเขาว่าไปหลายที่รุ่นคนตายกันไปลำเหลือมากน่ะไอ้ว่า
อะไรนะโควิดเหรอ
ฮะ
หรือไง จะคุยกันได้ไหมเนี่ย มีเงินใช้ไหม
ก็มี20 บาทตอนนี้
นะ แล้วถ้ามีเงินจะไปใช้ยังไงจะไปซื้ออะไรบ้างสมมติว่าถ้ามีเงิน
ก็ซื้อกับข้าวกินนะ ซื้อกับข้าวซื้อข้าวสาร
อ๋อข้าวต้องซื้อด้วยเหรอ
ฮะ
ต้องซื้อข้าวด้วยเหรอ แล้วใครหุงข้าวให้ ใครหุงข้าวให้
หุงเอง
หุงเอง สุกหรือดิบหุงเองอะ หุงเป็นไหม เป็น และกับข้าวอ่ะ
กับข้าวก็ซื้อเอา
ซื้อเอา
ซื้อมาทำเอา
แล้วถ้ามีเงินรักษาได้ไหมสัก 4-5 พันอย่างเงี้ย ถ้าหลวงพ่อเงินไว้ให้จ่าย 4-5 พันเก็บไว้เองได้ไหม
ได้
ได้
เรื่องเงินชัดเจน
ได้ยินชัดนะทีนี้ 4-5 พันเนี่ยมา
ก็พอได้ยินนะหูผมมัน
อ๋อ พอได้ยิน แล้วนี่ไปโดนอะไรมาเนี่ยนี่เลือดเนี่ย
หมามาเช้านี้
ฮะ
หมาบ้านนี้
ทำไม
ก็เดินหิ้วกระป๋องไปเพราะของที่บ้านมันหยิบไม่ได้นะเพราะมันกระโดดคว้ามับมับอย่างข้าวหนมเลยอ่ะ
เหรอ นี่บวมอยู่เนี่ย
ใช่
ต้องมาฉีดยาไหมเนี่ย
ไม่ได้ไปฉีดแล้วครับ
นี่เป็นเขี้ยว
โอ้ยเที่ยง
นี่เขี้ยวลึกเลย
ก็เขาไม่พาผมไปผมจะไปไงอ่ะ
มีล็อกไวเลอร์ตัว
ต้องไปฉีดยา
เอ๊ะ มีสิทธิ์เป็นบาดทะยักไหม
โดนล็อกไวเลอร์
เป็นสุนัขบ้าเลย
ฮะ
ล็อกไวเลอร์
เป็นสุนัข
ล็อกไวเลอร์ด้วยเหรอ
เดี๋ยวโดนพิษสุนัขบ้า
แต่เขาก็
เมื่อเช้ามาไม่มีนี่หว่า
เพิ่งจะโดน
เออ
หมาเขาปล่อยมาเหรอ เอ๊ะจะอันตรายไหม
ก็ไม่แน่ใจ
ต้องมันมีเลือด
จะไปฉีดยาไหม
ต้องฉีดด้วย
ผมจะไปไงเขาไม่พาไป
อ๋อเจ้าของหมา
แล้วเจ้าของเขารู้ไหม
เจ้าของเขาก็รู้ว่าหมาเขากัด หมามันหนีสืบไง อันนี้เขาก็หิ้วกระป๋องไปมาแต่ละกินมันกระโดดคว้ายังกินขนมเลยอ่ะ
เนี่ยสองแผล สองแผลงับนี่
เพิ่งโดน
นี่สองแผลนี่
ใช่ไปทาง
ต้องไปฉีด
แต่ว่าดีว่าไม่ได้เข้าลึกมากเกินแต่อย่างนี้ถ้ามันมีเชื้อก็มีเชื้อแล้วนี่
มันมีเลือด มันมีเลือดครับสิในเลือด
แต่เขาฉีดยาอยู่
หมาฉีดยาอยู่ด้วย
ไปฉีดยา
อ๋อ
เขาจะเป็น
หมาเขาฉีดยาอยู่แล้วใช่ไหม
ถ้าไปฉีดก็ต้องไปฉีดอนามัยวัดดาวอ่ะ
อ๋อ
แต่อนามัยก็ต้องไปวัดดาวใช่ไหม
ตกลงอยากจะฉีดยาไหม
ฮะ
อยากจะฉีดกันสุนัขบ้าไหม ตกลงอยากจะฉีดยาไหมถ้าฉีดเดี๋ยวจะให้คนพาไป
ก็แล้วแต่หลวงตา
แล้วจะหลวงตา
เวลาฉีดต้องฉีดกี่เข็ม
โอ้โหเขาจะนัดเรื่อยอ่ะพวกเนี้ย
เขาจะเป็นคนนั้นนะครับไม่รู้จัก
นัดเรื่อยเลย
ครั้งเดียวจบไหมหรือว่าต้องหลายครั้งอ๋อไม่จบเหรอแต่หมาตรงนี้หมาล็อกไวเลอร์เหรอ
ไม่จบ ไม่จบ ใช่ครับ
แสดงว่าหมาที่เขาดูแลอยู่ ไม่น่าจะมีพิษสุนัขบ้าใช่ไหม
ครับไม่น่ามีเขาฉีด เป็นหมาพันธุ์น่าจะฉีดวัคซีนอยู่ตลอด
อ๋อ อ๋อเป็นหมาพันธุ์
เพิ่งโดน
ถามโยมดูดิโยมอ๋อไม่ แล้วมันปวดอยู่ไหม
นะ
ปวดไหม
มันก็เจ็บอะทำไงมันก็ต้องทนใช่ไหม
อย่างน้อยก็เอา เขาเรามีอะไรไหม เบทาลีนแอลกอฮอล์ ประพาสดูได้มีไหมถ้ามีเดี๋ยวฉีด ไม่เดี๋ยวของประพาสเรามีไหมของในเก๊ะเราไม่มีใช่ไหม ทีหลังต้องมีแอลกอฮอล์ไว้บ้างกับเบทาลีน แต่ก็ไม่ได้ลึกมากแต่ก็เห็นว่าลงไปสัก สองสักสามสองสามมิลสองเขี้ยว พอมันกัดเสร็จแล้วมันก็ปล่อยเลยเหรอ
เคยจับว่าผมหิ้วกระป๋องไปมามันกระโดดฟ้ายังกินขนมเลย ผมเคยโดนหลายหนละ
อ๋อ
คราวแรกนี่ไงยัง
อ๋อโดนมาแล้วหลายรอบ
ต้องไปอยู่โรงหมอตั้ง อาทิตย์กว่า
คนละตัวกันเหรอ
ฮะ
ตัวเดิมหรือเปล่า
ก็นี่ไง เนี่ย
ไม่ตัวเดิมหรือคนละตัวกัน
ตัวเดียวกันอ่ะ
โอ้
ไอ้หมาตัวนี้ อย่าถ้าเดินได้จะอย่าหิ้วอะไรผ่านหน้าบ้านมัน
อ๋อ อ๋อมัน
ไอ้ตัวดำก็จะมา
อ๋อ
อย่าหิ้วอะไรผ่านนะ คุณกระโดดฟ้าอย่างขนมนี่มาเช้าแล้วก็หิ้วกระป๋องปูนจะไปใส่กินงัวโอ้โหพระกระโดดฟ้าอย่างขนม
อ๋อแต่ว่า ไม่ได้กะจะกัดคน เขาไม่ได้กะจะกัดคนจะกัดของที่ถือใช่ไหม ถูกไหม
ฮะ
สุนัขไม่ได้กะจะกัดคนจะ กะว่าจะกัดของที่ถือมาใช่ไหม
ครับ
อ๋อ คิดว่าหมาเขา
ฮะ
หมาเขาฉีดยาไหมหมาเขา
เขาบอกเขาฉีดแต่เนี่ยแต่ผมไปเมื่อทีโดนเมื่อทีแรกอ่ะ
อ๋อ
ผมต้องไปรักษาเองเพราะไม่มั่นใจเพราะอากาศอย่างนี้ใช่ไหม
อืม แล้วถ้าอย่างนี้มั่นใจไหม
ฮะ
ว่าโดนกัดอย่างเงี้ย คิดว่าจะเป็นไหม สุนัขบ้า
ไม่รู้
เป็นไหม
เจ็บเนี่ย
ไม่อย่างนี้กลัวจะเป็น สุนัขบ้าไหมเป็นไหม
ไม่รู้
ไม่เนาะไม่รู้ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน อย่างน้อยก็ฆ่าเชื้อก่อนแอลกอฮอล์ราด ฆ่าไปก่อน นะลดนะเอาฆ่าเชื้อไปก่อน แสบไหม
โอ้ย
ทนไว้ทนไว้
แทบ
นะแสบเหรอ
ทนไว้จะหาย
แสบแต่อารมณ์ดีไม่เป็นไรแสบไปเถอะ ฆ่าเชื้อไปก่อน มันเดี๋ยวก็หายแล้วพอแสบเล็บ
ติดต่อ เขาไม่ต้องให้ขอโชคของพี่ยิน
แต่ตรงนี้ก็บวมนะ อักเสบเหมือนกัน
เรียก
เมื่อเช้ายังไม่โดนนะครับ
ทีนี้ ทิ้งเจอเหรอ
ยาเหลือง
ยาเหลือง กับเบทาลินดีกว่า
ไม่แน่ใจมีหรือเปล่า
เนี่ยเบทาลิน ถ้าตามหลักเราควรไปฉีดไหม คิดว่า
ควรครับ
ควรใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่างนี้เรามอบใครให้เป็น หน้าที่ที่พาเขาไปฉีดได้ไหม เอาเงินไว้ให้โยมและโยมพาใครไปพาไปหา
พี่ก็ไม่พอครับ
ได้ไหม
พี่ก็ไม่พอ
เอ๊ะถ้าอย่างนี้เอาไงดี นี่บวมเริ่มบวมแล้ว
พารา
เอ๊ะจริงๆเจ้าของเขาน่าจะพาไปนะถ้างั้น ถ้าตามหลัก
อาศัยที่เขาไหมครับ
อ๋อ อาศัยที่เขา ก็ต้องทำใจแล้วล่ะ จะวัดดวงไหม จะวัดดวงไหมว่าคงจะไม่เป็นบาดทะยักคงจะไม่เป็น
ครับ
พิษสุนัขบ้า
ครับ
วัดดวงไหม ฆ่าเชื้อแล้วก็ปล่อยเลยนะ
เดี๋ยวพี่ว่าเอาไปผม
เราก็คิดไม่ออกว่าจะเอาไงดี ถ้าไปฉีดครั้งเดียวมันก็ไม่ได้ผลใช่ไหม
ไม่บัตรปัตยักษ์จะฉีด แล้วหมอจะนัดเรื่อยๆครับ
อ๋อต้องนัดเรื่อยๆใช่ไหม มัน โยมเขาไม่พร้อมไม่มีใครดูแลดิ
ก็ต้องให้พี่เขาพา
แล้วเราก็ไม่ได้อยู่ต่ออีก
ต้องให้พี่เขาพาไป
น่าต้องเป็นผม
โยมไหมได้ไหมเอาอย่างนี้ เดี๋ยวตมา ไว้สัก20,000แล้วกันเดี๋ยวให้โยมให้10,000แล้วไว้โยมให้10,000พาไปถ้าเหลืออะไรโยมก็เก็บไว้ นะ เอาเงินมา20,000แต่มาให้โยมให้10,000ให้โยมไว้ใช้10,000อีก10,000ไว้ให้โยมที่พาไปฉีดยา
ครับ
ที่อนามัยเลยนะ
ครับ
เอามาให้ เอาไป
ขอบคุณหลวง
หนึ่ง
คุณหลวงพ่อจ้ะ
เอา ก็ให้โยมไป20,000นั่นแหละเอามานี้แล้วเดี๋ยวให้โยมให้รับไป 20,000รับไป20,000ก่อน
20,000 รับไป20,000
อ้าวทีนี้โยมมารับเดี๋ยวแยกมา10,000เอาไว้ให้เขาพาไปหาหมอเอาส่งไป10,000ส่งมา10,000
ครับ
เอาเงิน10,000ออกมาเดี๋ยวให้เขาพาไปหาหมอตั้งหลายรอบนะส่งให้โยมเขา10,000แบ่งคนละ10,000ครับครับคงไม่ได้ยิน
ครับ
ที่ฟังไหม
อ่าต้องไปที่โรงพยาบาล
ตีพูดดูดิบอกว่าเจ้าคุณให้อีก 10,000
เอาเงิน 10,000ให้เขาพาไปหาหมอฉีดยา
ครับ ครับ
เอาเงินให้เขา10,000ครับ
ส่งมา
เอาให้ 10,000
แยก มา
เนี่ยส่งเงินให้เขา10,000อันนี้ไว้ในกระเป๋า
อันนี้
อันนี้ส่งให้เขา 10,000
นี่ 10,000นี่
แล้วพาไปหาหมอฉีดยา
ครับเดี๋ยวพาบัวไปฉีดยานะ
ให้เขา
อ่าโอเค
ด้วย
ว่า
ไม่ต้อง
ให้เขา
เอาไหม
เดี๋ยวให้มาเอง
อ่า
หลวงพ่อให้เขา 10,000
เดี๋ยวให้มาค่ารถไป
ฮะ
เดี๋ยวก่อนหลวงพ่อให้เขา10,000
ให้แกไป ยังไงให้แกไปให้แกไปให้แก
ให้แกไว้ให้แกไว้แต่พี่พาไปหน่อยนะ
เงินนั้นไม่มีใครพาไป
เออ
ต้องไปที่โรงพยาบาลเท่านั้น ไปทั้งหมด4 ครั้ง
แต่เงินทองมันบอกแล้วไม่เข้าใครออกใครจริง
ไม่ได้ครับ
อะ
ไม่ได้
อนามัยไม่ได้เหรอ
ไม่มีครับ ต้องไปโรงพยาบาลเท่านั้นครับ
ต้องไปโรงพยาบาลเหรอ
อนามัยไม่มีครับ เราไป4 ครั้ง
แล้วโยมเก็บไว้ทำไม
ฮะ
10,000ไม่ไว้เขาเพราะเขาต้องพาไปโรงพยาบาลหลายรอบเนี่ย
เดี๋ยวไปอนามัยนี่
ไม่
อนามัยวัดดาวมี เดี๋ยวไปอนามัย
เอาแล้วแต่
อนามัยไม่ฉีด
ไม่ฉีดครับ
อนามัยเขาไม่ฉีดเขาบอก
ไม่มี
ผู้ใหญ่บ้านบอกเมื่อกี้ว่า
ว่าก็ผมบัตรประชาชนอยู่กับน้องชาย
อ่ะให้งั้นให้
ถ้าไปโรงพยาบาลมันต้อง
เอา
ถ้าไปโรงพยาบาลมันต้องมีบัตรประชาชนไป
เดี๋ยวให้นรนพาไปให้คนที่เก็บบัตรประชาชนเขาไปก็ได้
ใช่ไหม
เขาจะเอาเงินเข้าไป
เราไม่รู้
เราคิด
ฉีดอนามัยเขาก็ฉีดใช่ไหม
ผมไม่รู้ผมไม่รู้เลยว่าเขาจะรับ
10,000กับชีวิตนะเลือกให้ดีนะ
เราไม่รู้
มีคนพาไปให้สะดวก
แต่ถ้าเป็นอาตมาเอาเงินให้เขา10,000ให้เขาพาเราไปดีกว่าปลอดภัยดีโยมไม่ต้องเสียดายหรอก แบ่งให้เขาไป10,000
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
ก็ผมไม่มีบัตรประชาชนวะ
คือ
มันต้องไปโรงพยาบาลต้องบัตรประชาชน
ประชาชน อธิบายดิ
ใช่ไหมไม่บัตรประชาชนก็ต้องทะเบียนบ้าน
ประชาชนเจ้าของที่อยู่
ได้แล้วมีไหม
อยู่ที่
ฮะ
มีไหม
มีก็อยู่ในบ้านใหญ่ก็
เจ้า
ลงบ้าน
เจ้าของที่อีก
ฮะ
อยู่ที่เจ้าของที่
อยู่ที่เจ้าของที่อีก
ก็ไม่เป็นไรไปขอเจ้าของที่มาให้ได้นะคะ
อ๋ออยู่กับเจ้าของที่
เดี๋ยวพี่ออนคุยกัน
เดี๋ยวผมจะคุยกับเจ้าของที่เขา
เดี๋ยวเขาคุยกัน
ได้คุยกันละโยมจะมาคงจบแค่นี้นะคงพูดอะไรลำบาก จะเอาวิทยุไปฟังไหมธรรมะ
ฮะ
เอาวิทยุไปฟังไหม
ไม่ได้ฟังมั้งหูตึง
มีไฟไหมที่บ้าน
มีครับไฟฟ้า
เอามาเอาวิทยุมา ดูได้ยินไหม อ๋อนี่เทศเลย กำลังฟัง มีกันไหนนะ
ก็ได้เวลา
ได้ยินไหมดูดิ
ของการฟังธรรมกัน
คงจะยากมั้ง
ก็การที่เราได้ บำเพ็ญตน
ได้ยินไหม
มันได้ยิน
ก็เรียกว่าเป็นการสั่ง
จะเอาไว้ฟังไหม เอา เลขหนึ่งกดไว้สวดมนต์เช้าเลขสองสวดมนต์เย็นนอกนี้บรรยายธรรม เสียบไฟนะแล้วก็เปิด
มันกดเบอร์ไหนนี่เหรอ
ถ้าไม่กดก็เปิด ได้ยินเหมือนกัน
ไม่กดดีกว่า
ไม่กดก็เปิดได้เลย
เพราะไม่รู้หนังสือ
เดี๋ยวเปิดไปเรื่อยๆมันดังไปเองอะนะ
ครับ ครับ
ปิดเมื่อไหร่ก็ปิดไปเดี๋ยวเวียนไปเอง เดี๋ยวตั้งไว้ที่เดี๋ยว กดรีโมทไว้ตั้งแต่เลขสามแล้วกันเอาเลขหนึ่ง
ตน ก็
เดี๋ยวให้เริ่มตั้งแต่สวดมนต์ไปนะ
ครับ
พอผ่านสวดมนต์แล้วต่อไปก็มีบรรยายนะ
พระที่ผมสวดก็คือตั้งนะโมแล้วก็อิติปิโสภะคะวาได้แค่นั้นน่ะ
โย โส
ตั้งนะโมสามจบ
พุทโธได้ไหมพุทโธพุทโธพุทโธ
ได้
หัดพุทโธ
นะโม พุทโธพุทโธได้ถ้าท่องทำมันแล้วได้ท่องอยู่เรื่อยๆนะ
ท่องไปเรื่อยพุทโธพุทโธพุทโธ
พุทโธ พุทโธพุทโธ
นั่งไหนก็ท่องพุทโธไปนะ
อ๋อยังไม่ต้องตั้งนะโมใช่ไหม
ก็ตั้งไม่ตั้งก็พุทโธได้หมด
ตั้งตัวเดียว
ในใจก็ได้
ตั้งพุทโธ
พุทโธ เดี๋ยวฟังให้ฟังเทศดีกว่า ตั้งแต่กันสามไป ต่อไป นี่ต่อไปให้ฟังพอเปิดปั๊บก็เทศเลย
ครับ
ก็ต่อไป
ไปรับ อันนี้คงไม่ต้อง นะ จะเอาไหม
ถ้าคุณไม่ได้ใช้หรอก
เอา
ก็ตัวไหนก่อนแล้วได้ทุกตัว นี่เหรอ
ไม่ใช่แล้วไปแล้วไม่ใช่แล้ว เปิดไปเรื่อยๆกันนะ อายม1 นาทีจะจบแล้วนะแต่มาว่าไม่20,000และเดี๋ยวจะประสานให้เขาพาโยมก็ไปฉีดยา นะจะได้ป้องกันไว้ให้ไป เพราะให้เยอะก็กลัวอันตรายแล้วก็ คล้ายๆกับหูตึง หรือว่าประสาทก็จะล่องลอยบ้างนิดหน่อยเป็นครั้งคราว ก็อยู่คนเดียวอาศัยที่เขาอยู่ และที่สุนัขกัดก็ เป็นเจ้าของที่ด้วยมั้ง ก็คงเป็น
ไอ้พุทโธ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 เงี้ย
ก็ว่ากันไปตามเหตุนะ สมควร
ท่องไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ขึ้นใจ
ท่องไปเรื่อยๆ
แต่นี้ผมไม่รู้ว่ามันจะไปยังไงผมไม่ได้รู้หนังสือหรอก
ไม่เป็นไร พุทโธแปลว่าระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพอแล้วผู้รู้ผู้ตื่นพุทโธพุทโธไปนะเอาสติกำหนดอยู่ในใจเราพุทโธพุทโธข้างใน
ครับ ก็ไอ้นะโมนี่ไม่ใช่เหรอ
นะโมก็ใช่พุทโธก็ใช่นะ
แต่ผมจะตั้งนะโมสามจบ แล้วก็มาอิติปิโสพระกวาเนี่ย
ได้หมดได้หมดงั้นเอามีวิชาแล้วได้เอาวิชาเดิมนั่นแหละ
ใช่ไหม
เดี๋ยวกลัวเปลี่ยนวิชาแล้วเดี๋ยวสับสน <laughs> ทีนี้เราเอาข้าวสารให้โยมมา สัก4 ลูกก็ได้นะเก็บไว้เอาเสื้อผ้า ชีวิตโยมเห็นแล้ว มัน แล้วแต่กรรมของคนนะแล้วแต่บุญกรรมนำแต่ง ทำมายังไงก็เป็นเช่นนั้น ไม่มีใครอยากจะตกต่ำชีวิตอยากจะเจริญขึ้น นะไม่มีใครอยากให้หมากัดนะแต่หมาก็มากัดถือถุงมาหมาก็กัด แล้วก็ แต่ถ้าเป็นหมาที่เขาดูแลอยู่ไม่เป็น พิษสุนัขบ้า ก็ดีไปนะ สมควรเวลานะเอานี้ไปให้โยม
พระปฏิบัติดีนำทางใจ
เดี๋ยววางพระพาดวางไว้ในร่มไปตะกร้านะไปโยมจะไปในร่มเลยไปไปเลย แล้วเดี๋ยวโยมประสานเรื่องนู้นนะว่าให้พาไปหาหมอ ถ้าไปก็ต้องรีบไปถ้าช้าแล้วมันเชื้อมันกระจายมากขึ้น
แต่แกไม่ให้ตังค์
ก็ไม่รู้แกแล้ว แกก็ต้องห่วงเงินทรัพย์สินมันเป็นเรื่อง การดำรงชีวิตของโยมเขา เนี่ยอยู่แกอยู่โล่งๆคนเดียว ดู เนี่ยดูบ้านดูที่อยู่ เนี่ยโยมเขา คนเรา เนี่ยชีวิตคนเราเนี่ยอ๋อแกมีเตา เสื้อผ้าก็วางตามพื้นกันไปเลยโอ้โหสนุก สงสัยไข่กินไม่ทันเดี๋ยวฟักเป็นตัวแน่นะ อ้าวไปสมควรแล้วสาธุไปแล้วนะ สาธุสาธุ
จร พระปฏิบัติดีนำทางใจท่านสร้างโครงการธรรมสัญจร ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ยากคนพิการคนชราก็ไม่ทิ้ง